อุ้ยอ่อนซ้อนบักหมี่ได้พี่น้องเอ้ยสวัสดีเด้อครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับลุงหวานสวัสดีครับจำได้บ่ครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิว่าเบิ่งอัน
สวัสดีสวัสดีครับยูทูบทั้งหลาย
ครับ
ครับครับผม
เอาเปิดนายเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิจำบ่ได้ครับแป๊บเดียว
ฮะ โอ้ได้
บ่ ของแท้ครับรอเก่าๆ
อ่า
<laughs> ว่าสิพามาอันพี่น้องเฮามาเบิ่งหนูแหมพ่อลุง
เออ
หลายตัวคือว่าหลายตัวก็เก่า
โอ้หลายหลายหนูหลาย
ที่ หนูอัน ตัวอันที่ฮู้ๆพอพันธุ์ยังบ่
ยังโอ้
ตัวที่เฮาจับเล่นนั่นไหม
เขาไปแล้ว
โอ้เอาไปแล้ว
ไปแล้วแต่ว่าม้วนรูปมันก็คือเก่าละ
จับได้บ่
จับได้จับ
ซุ่มนี่ไหม
ได้คือเก่า
รูปเล่นได้แล้วรูปเล่นแล้วปะครับไปเบิ่งครับพี่น้อง
ได้ นี่กำลังพอขายอยู่
ครับโอ้อั
ประเภทไม้ด่าง
นนี้ไม่ด่างบ่ครับ
บอล
บอล โอ
ตัวนี้บ้อล
อันนี้พันธุ์หยังครับนี่
หัวแดง
อันนี้งัวแดงบ่ครับ
ครับ ตัวนี้ผู้ด่าง
โอ้อันนั้นผู้ด่าง
กำลังขยายพันธุ์อยู่นี่ผู้ต้องการ
ครับ
ขายได้
โอ้อันนี้เนาะ อันนี้ผู้ใดต้องการก็คือโอเคเดี๋ยวกำลังสิเพาะครับพี่น้อง
คือรวย รวยบ่เลิก รวยบ่เลิก
อาศัยรวยบ่เลือกผมสิมักเพราะท่านได้รวยครับดูเดี๋ยวเพิ่นให้มันรวยไหมครับ อันนี้ได้ขายบ่อันใบบัวบก
ของมงคล
แก่ซ้ำใน
ขายคือกัน
<laughs> ไปเบิ่งหนูครับพี่น้อง
ต้นกวนอิม
โอ้หลายเด้อครับพี่น้องพุ่นน่ะเดี๋ยวมือหลังผมสิพาเบิ่งเด้อครับพุ่นน่ะอันนี้กวนอิมนะครับเนาะ
แมน
บอนครับบอนเดี๋ยวนี้กำลังฮิตนะครับ
ยังขยายอยู่
ที่ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนอีหยังบ่ลงใบอีหยังนั่นเนี่ย ฮะ
ไม่เอาลงมาเฮ็ดนั่นสิปลูกของกันละ
โอ้สิปลูกของพวกนี้ครับ
เอาเป็นไอ้ให้กับผู้
โอ้โตหูๆแหมครับผมว่าสิเห็นไหม ครับ คือว่าไฟมาเบิ่งนำแน่พ่อลุง
นี่
มีอยู่บ่ครับ ครับ <coughs> มาพี่น้องมาเบิ่งก่อน คือว่าหลายครับหลายเนี่ยแต่ผมโทรมาจากสารคามว่าหลายหลายว่าซั่นว่าพี่น้องเพิ่นว่า ตอนนี้อยู่นี่จักตัวครับประมาณ ฮะ
รุ่นนี้
ใจดูครับ
รุ่นเธอออกนี่เพราะ กำลังเป็นพ่อพันธุ์เพิ่มได้แล้ว
โอ้ โอ้อันนี้ซุ่มนี่เลย ประมาณ60ตัว
แม่น
นี่รุ่นนี้ครับพี่น้อง รุ่นนี้พอได้ประมาณอยู่ในนี่60ตัวพอแม่พันธุ์จักตัวครับพี่น้อง
แม่พันธุ์อยู่นี่มัน11
แม่พันธุ์11แต่ว่าก็ขายไปน้ำอยู่บ่
ขายแล้วคุณมือ
ถ้าบ่ขายน้ำคู่มือนี่ให้อันแต่ก็ได้ทาง
แม่น
บ่อปูนครับพูดละคุณครับพี่น้อง คุณครับ คุณครับ ใช้รุ่นใหญ่ใช่ครับอันนี้รุ่นนึงอีก
ทางผม
อันนี้รุ่นพอดีพอดีนี่ครับ
รุ่นนี้รุ่น3 เดือน
รุ่น3 เดือนจักเดือนก็3 เดือน
3 เดือนรุ่
นี่ก็พอดีเลยนี่ครับ
นจำหน่ายแล้ว
รุ่นอยู่ในนี่จักตัวนี่อยู่ในนี่
ไปพอพัน60 ต่อ
อยู่ในนี่เฉพาะในนี่
แม่
60แต่ว่าเฮาบ่ค่อยเห็นมันอยู่ในหูในโกนก็มีครับพี่น้อง
แม่นี่เพิ่นหูโก
พูดแล้วครับพูดแล้วครับ
ข้างใต้นี่มี
นี่มัดครับปาไปเบิ่งรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกครับพี่น้องบัดนี้ ครับ อันนี้ก็คือบ่อที่ประมาณจักบ่อครับพ่อ ฮะ
ประมาณ13บ่
13บ่ออันนั้นบ่ได้นับบ่นั่น
บ่เลยนะ
โอ้อันนี้กระถางหนึ่งต่างหากครับบ่ออันนี้บ่ออันบ่อไว้เฉพาะ
นี่ครับ เฉพาะลูก
เฉพาะลูกครับ
เอาตอนนี้เอาแต่เหนียวมาคุ้นนี้
ใช้รุ่นคัดออกมานี่บ่ครับ
นี่จะออก
ครับนี่
ขอบคุณ
รุ่นนี้พ่อออกแล้วบ่
เดือนครึ่ง
โอ้ฮะ
เดือนครึ่ง
ป้าดมาตัวใหญ่จังเลยพุ่นละ พุ่นละครับ
เดี๋ยวออกที่
โอ้พุ่นละ ตัวละเป็นโลไปเลยครับเนี่ย
พ่อพันธุ์
พอพันธุ์เพิ่นอยู่แต่ว่ารุ่นนี้จะออกจากบ่อตะกอนพอได้เดือนครึ่งแล้ว
แม่มัน แม่จะ
ออกไป หม่องใหม่ใหญ่แล้วเป็นบ่าวเป็นสาวแล้วว่าต่อ
ออกมันก็เมื่อไหร่ก็ ออกลูกต่อไปนะ
ตัวซ้ำนี่ก็มีเขาเจ้ามาซื้อบ่ครับ ซื้อไปเลี้ยงต่อไหมครับ
ช่วงนี้บ่ท่านมีเขาติดต่อมาบ่ท่านมีบ่ติดต่อแต่ว่าประเภทตัวขายขากินมากกินของหมดอยู่
ที่ โอ้แต่ว่าตัวเอาไปเฮ็ดอาหารเฮ็ดกินนี่มีมากกว่ามือแต่ว่าอันที่ว่าสิเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่
อาหารนี่ รุ่น
ช่วงนี้บ่ทันได้มีอยู่แต่ว่าก็มีแน่อยู่ว่าต่อ
แต่ก็ติดต่อไว้แล้ว
ติดต่อไปแล้วแต่ว่าเฮาก็เก็บไว้ส่งไว้ให้แล้วว่าต่อ
แม่แสนสุขก็มาติดต่อแล้ว
โอ้
วันที่หาปูนี่ละ
ครับโอ้สะอ่อนเด้เนาะพุ่นละตัวนี้แม่ครับพุ่นละครับ งามไหมพุ่นละ บ่จงงงอยู่เด้ ครับอันนี้ก็คือรุ่นลบลงมาอีกบ่ครับ
อยู่นี่
ลดตัวที่
เกือบพอ30อยู่นี่
โอ้ตัวน้อยลงมาอีกครับ
แม่
นี่ครับอันอยู่ในนี่เกือบพอ 30มันอยู่หม่องใดเนี่ยล่ะอยู่ในโกนในนี่เนาะมัน
แม่ โคนหูอยู่ใต้
คันถ้ามันแหย่กันแล้วมันก็บ่หลายเด้อเนาะครับเนาะ
แม่น
นะครับ นะครับเดี๋ยว
ลูก
ถึงบ่เนาะ
สองสามแม่อยู่นี่ออกมา
บ่เห็นบ่เห็นครับ
อยู่ใต้
ครับ
ติดต่อมา
แล้วบัดนี้เงี้ยเฮาเงี้ยหยังนะธรรมชาติอยู่บ่ครับจังได๋
ก็ได้ข้าวเปลือกมื้อนี้เอาข้าวเปลือกมาลงมาให้มันแน่
มีหัวอาหารมีหยังบ่
หัวอาหาร
อ๋อ
หัวหมูน้อยสูตร
ใส่ดูครับ
16%
ใส่ดู
อาหารหมู16%
มันเป็นเม็ดแบบใดครับ อัน
อาหารหมูน้อย
โอ้นี่จังซี่ตัวจำนี้
อืมอาหารหมูหน่อย
ให้หลายบ่ครับแต่ละตัวมันสิกินหลายบ่
ให้ตัวหนึงนี่บ่เกิน2 ช้อน
สองซ้อนอยู่นี่มันสิบ่สองซ้อนแล้วบ่นี่
2 ช้อนแกงเออนี่ประมาณนี้นะตัวหนึงตัวหนึงให้กินตัวนี้
ต้อง ครับครับ
แต่ว่ามันสิเปลืองแน่แต่ตัวน้อยที่ตัวมันเขาเลี้ยงนะ
โอ้ตัวน้อยต้องให้หลายๆจักหน่อยบำรุงจักหน่อยมันใหญ่ท่านหมู่
แม่นแม่น เออ
พอมันวิดมันนั่นแล้วเฮาก็ปล่อยบัดนี้เขาเปลือกแน่ว่าเถอะ
เออ พวกนี้ที่ ต้นขายไปเนี่ยไปงานไป
โอ้อันนี้มันหยังนี่
500ลูกตัวนั้นละ
อ๋อลูกตัวด่างบ่ลูกเลย
ลูกตัวบักใหญ่ที่
ลูกตัวบักใหญ่อันนี้อีนี่
อืม
โอ้อันนี้โอ้มาหูจ้ะพี่น้อง พุ่นล่ะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาครับ พุ่นล่ะครับโอ้หันหน้ามันมาทางพี่มันบ่อยากสู่กล้องบ่ เอาพี่ครับโอ้ยมาหูให้แต่พุ่นล่ะครับ สุดยอดเลยนี่ครับพุ่นล่ะ มาหูให้แต่พุ่นล่ะ โอ้ยมันหูก็งัวก็กล้วยพุ่นตอนนี้นี่พุ่นล่ะรูปได้สบาย
โลแปด
โอ้มันกินแล้วเนาะ
อืม
โอ้มันกินมันอยู่กับ เฮาเลี้ยงเฮาหยังบ่ว่าแต่ยังเฮา
มันออกมาเลยก็คนฟันกัดมันออกมาแล่นน้ำมือลูกมันก็
โอ้บ่ ตัวนี้แม่คือพ่อเนี่ย
พอมันกิน
พ่อมันตินั่น
อืม
ลูกตัวด่างนั่นบ่ที่เฮามาถ่ายแม่บ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้พุ่นล่ะครับตัวนี้โล8ที่ครับนี่
โลแปด นั่นลูกเลยมันตัวนั้นตี
อ๋อ
ลูกมัน
อ๋อสุด
นี่ตัวนี้ตีเออ
อ๋อ
ลูกมัน
รุ่นแรกเลยบ่เถอะ
เออลูกแรก
เป็นหัวกระทับกระเทืองได้บ่เถอะรุ่นแรก
เขาจะได้อัน สองอัน
ที่
สองคอกอ่ะ
ครับ
ตัวนั้นซื้อสองคอกแล้ว
แม่ตัวใดบัดนี้แม่ก็อยู่ในหันบ่ ที่เห็นมื้อนี้หันบ่
แม่มันตัวนี้ป่ะ
ครับผม
แม่ตัวนี้
เดี๋ยว ครับเดี๋ยว
มัน
โอ้ อันนั้นแม่นหยังอ่ะน่ะ
ยังบ่ทันออกว่าสาวที่บ่เทิง
สาวบ่นั่น
สาวมาเทิงที่
โอ้เอาตัวนี้เสื่องเลย
เออเอาตัวนี้มาสมพันธุ์
โอ้ เอานี่มาผสมพันธุ์ครับพี่น้อง โอ้ย
ติดแล้วล่ะ
แต่หูเนาะสมชื่อว่าหนูเลี้ยงเนาะนี่เนาะมันอยู่กับคนโดนแล้วมันก็ใหญ่พร้อมใหญ่มันใหญ่แล้ว
เออ มื้อหน้า เสาก็บ่หอยมาให้กินหน่อยนึง
นี่ก็แล้วครับ ตัวนี้สองแม่นี่สองตัวนี้ตัวแม่
แม่ตัวแม่
โอ้เอามาผสมเลยเอามาใส่นี่เลย
ผู้ใดหนึ่ง
ครับอันนี้คืออันนี้ก็แม่นพ่อพันธุ์อีกครับ ซุ่มนึงอีก แต่ว่าซุ่มนี้จับได้ใบได้บ่
ได้
อันนี้มีโอ้มันหูมันทะลุกันตัวนี้ครับ โอ้มันทะลุกันครับ
มันสมที่กัน
อ๋อ
แบบบ่แยกคอดนะให้มันอยู่ในเลยเฮาถามแยกลูกมันอย่างเดียวนะ
ครับ เอานี่ตัวนึงอีกก็รูปได้คือกันครับ
โลหก
รูปได้คือกัน
อืม
แต่ว่าตัวนี้ก็บ่ค่อยได้บายมันปานใด
อืมบ่ได้ก็ได้
บ่ไว้วางใจปานใด
บ่ได้วางใจปานใด
แต่ว่าครับมันก็อยากฮู้อยู่
ไปไกลๆเลย
ตัวนี้โลหกจิ
โลหก
โอ้หนูตัวละโลหก อันนี้เฮามาจากไหนครับลุง
ผมเอากับนี่นะลูกมัน
บ่ล่ะโอ้ที่แรกๆเอามาจากธรรมชาติบ่ก่อ
ลืมเลยมัน บ่เรียกซื้อมา
ซื้อมาติครับ
หนูมาแต่ฟาร์ม หนูขอนแก่นนะมาแต่ขอนแก่น
หนูขอนแก่นโอ้มาจากทางบ้านผม
มาแต่คนเนาะ หนูให้เอาไว้เขานะเขาเป็นฟาร์มเหมือนกันนะมันซื้อมา
ครับครับแต่เพิ่นเฮ็ดเป็นฟาร์มเหมือนกันแต่ว่าเฮามาจากทางพุ่นส่วนพุ่นครับ
แม่น
ทั้งมวลทั้งหมดนี่ มีเท่าไหร่กับลุง200บ่ต่ำกว่า200เดี๋ยวนี้ครับ
แม่นออกรุ่นใหม่ร่วมแล้วจะนี่
แต่ว่าบ่ทันได้ให้พี่น้องเบิ่งครับอยู่ในนี่ก็ให้เบิ่งคร่าวๆซื่อๆเบิ่ง2-3บ่อนึงครับให้เบิ่งแต่ซุ่มเป็นชุดเป็นชุดของมันซื่อๆครับ
ตัว รุ่นวางจะบ่ทันพอเดือนนึงก็สิ
แต่ว่าขาย อยู่เรื่อยแต่ว่าหนูที่เอาไปเฮ็ดกินนี่เพิ่นก็มาติดต่อขายซื้อซุมื้อ
แม่น
น้ำบ้านน้ำรอข้างบ้านเฮานี่แหล้วเนาะครับ
ตัวนี้
นี่ครับนี่ครบเดือนพอดีใช้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเลยครับอันกว่าครบเดือน ครบ1 เดือนพอดีครับ
พี่ อะไร
ใส่ดูครับ
หลาย
เห็นไหมครับ ครบ1 เดือนมันบ่ครับ
เดือนหนึ่งที่30กรกฎาคมเห็นบ่ 45มื้อก็จะออกยังไงอีก
ครบ1 เดือนพอดีครับ มันตัวใหญ่แท้ครับเดือนหนูเดือนหนึ่ง โอ้พอมันสมบูรณ์เนาะได้กินเนี่ยสมบูรณ์
เดี๋ยวมัน ช่วงนี้ที่เขากินอาหารหลายเนี่ย
ครับ
กินอาหาร
แต่ว่าพูดถึงว่าซื้อมื้อนี่ก็หนูตามธรรมชาติอีหลีก็บ่ค่อยมีแต่ครับถึงว่ามีก็บ่สมบูรณ์ครับมันเป็นจังไดบุครับ จักหยังเป็นหยังบ่คือหนูเลี้ยงเด้ครับ จักว่ายาจักว่าหยังแหน่ครับ
มันยาน่ะตัวนั้น
หลายแนวหลายอันหลายอย่างก็สูญพันธุ์ไปผมจำมันสูญพันธุ์คือจังกิริตจักรเตียนน้ำทงน้ำตาอยู่ครับ
มันบาดมันเป็นพยาธิตัว
ครับ บักนาวกระดกคือเก่าครับพี่น้องโอ้ยพุ่นล่ะครับ
มันร้อน
มีแต่แนวกินเด้ครับอยู่เนี่ย กับอันอิหยังบอนด่างบอนหยังเด้ครับ
แม่
คันผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้มาเอารถครับนี่
มันดังหลายหลายพันพันสายที่ผู้ต้องกับแม่ทั้งหนาคน
ทางหน้านี่ก็แม่อันนี้อย่างนี้ผักกะแยง
กำลังเพาะ ผักกระแยง
ผักกะแยงพี่น้อง
เดี๋ยวเขากระแยง
ได้กินตลอดปี ตลอดปีตลอดชาติด้วยกันผักกะแยง หอมดอกผักกะแยงอันนี้ผักหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยแหละครับเขาเจ้าเอื้อน ผักกะแยงโอ้ยหอมแต่นายของแท้ครับเอามาแต่หน้าแล้วครับมาปลูก
เออ ปลูกใหม่ ปลูกแดดลวกเลย
นี่คุณเนี่ยครับคุณนะคุณละครับ เริ่มไปเท่าปีครับ รักสวยรักงามอยู่เด้อลุงหวานก็ได้พี่น้องเอ้ย
เคยมาแล้ว
เห็นว่าก็ได้คุณละ อันนี้ยังก็ครับซื้อ
เคยดอกมันบ่ได้คือ
อันนี้ยังนี่
ตัวนี้กล้วย
โอ้ยคุณดอกงาม
ตัวนี้หกหลง
โอ้อันที่บ้านบ่อนดังหกหลง
นี่หกหลง
หกหลง
แม่น
ใบใหญ่เด้อครับงามให้ครับ
ไฟ มันแดงไฟเซอร์
อ๋อ อันนี้ไฟเซอร์
แม่น
อันนี้ยังกว่า
วัวแดง
ครับ
วัวแดง
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับลุงหมอเนาะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณโอ้จังพอกันไหมเนาะ
ขอบคุณครับ ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ